สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ติ๋มอยู่ที่ สามแยกองครักษ์นะคะ แต่ว่าเลยจากสามแยกองครักษ์มานี้ประมาณ 500 เมตรเองค่ะ แล้วก็ติ๋มข้ามคลองมาด้วยนะคะ คลองก็จะเป็นคลอง ชลประทานนะคะ เป็นคลองรังสิตนะคะ นี่คือคลองรังสิตที่ว่ายาวไปจนถึงปทุมธานีนะคะ คลองนี้นะคะจะติดกับถนน 305 นะคะ คลองนี้ค่ะ คลองนี้นะคะจะมีความ กว้างมากนะคะ หน้ากว้างอยู่ประมาณ 50 เมตรได้นะคะ กว้างมากๆนะคะ เป็นคลองสาธารณะนะคะ เป็นคลองระบายน้ำนะคะ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะอยู่ฝั่งด้านนี้ค่ะ แปลงนี้นะคะจะมีทั้งหมด 7 ไร่กับ 61 ตารางวานะคะ แปลงนี้นะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 43 เมตรนะคะ ลึกอยู่ที่ 238 เมตรค่ะ แปลงนี้นะคะ และเป็นแปลงที่ถมแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าถนนของอบจ.นะคะ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ ขององค์อำเภอองครักษ์นะคะ ได้ทำถนน เลียบคลองขึ้นมานะคะ แล้วก็แต่ก็ยังสูงกว่าแปลงที่ดินอยู่นะคะ ตรงนี้ก็น่าจะต่ำกว่าประมาณ 50 เมตรนะคะที่
50 เซน
แปลงนี้นะคะก็จะมีความ ต่ำกว่าถนนอยู่ประมาณ 50 เซนนะคะ แปลงนี้นะคะ แต่ว่าทางเจ้าของก็ได้ถมแล้วด้วยนะคะ แปลงนี้นะคะมีความพิเศษอีกคืออยู่ฝั่ง ข้างคลองชลประทานรังสิตนะคะคลองรังสิตของเรานะคะ แล้วก็ สามารถที่จะเดินทางสะดวกสบายมากๆนะคะ เพราะว่าและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ท้ายแปลงก็จะเป็นคลองศีรษะกระบือนะคะ ติดคลองศีรษะกระบือเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ แปลงนี้จะมีความพิเศษในเรื่องของใกล้กับโลตัสค่ะ ที่ถนนตรงนี้นะคะ อนาคตนะคะ ตอนนี้มีงบประมาณแล้วนะคะ จะเป็นถนนลาดยางนะคะ ทะลุออก ตรงถนน 3001 นะคะ ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ห่างจากโลตัสนะคะ ห่างจากโลตัสประมาณ 500 เมตรนะคะ เนี่ยค่ะ ทะลุไปได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นถนนเลียบคลองก็กว้างถึง 8 เมตรค่ะ และถนนที่จะทะลุตรงนี้ไปนะคะ จะเป็นมศว ห่างจากมศว เพียง 1 กิโลนะคะ ทาง องค์การนะคะ องค์การของอำเภอองครักษ์นะคะ จะทำถนนลาดยางนะคะ แล้วก็ทำสะพานลอยนะคะ สะพานข้ามถนนนะคะทะลุไปถึงคลอง16ค่ะ ที่นี่นะคะ เป็นทำเลทองจริง ๆ ค่ะ แปลงนี้เป็นทำเลทองจริง ๆนะคะ เพราะว่ามีนโยบายแล้วก็ได้งบประมาณออกมาแล้วนะคะ ซึ่งนี่ค่ะกำลังเริ่มทำที่ดินนะคะ แปลงนี้อยู่ราคาที่ไร่ละ 4 ล้านบาทนี่ค่ะ ติ๋มคิดว่าแปลงนี้นะคะ ถ้าหากเราซื้อติ๋มคิดว่าเราน่าจะซื้อตอนนี้นะคะ ตอนที่ความเจริญยังไม่ได้เพิ่มไปมากกว่านี้นะคะ ถนนที่ยังไม่เสร็จนะคะ ติ๋มคิดว่าถ้าหากปีหน้าถนนเสร็จรับรอง แรงกว่านี้แน่นอนค่ะ แปลงนี้ขายไร่ละ 4 ล้านบาท มีทั้งหมด7ไร่นะคะ กับ 61 ตารางวา หรือว่าราคารวมเหมาอยู่ที่ 28 ล้านกับ อีกเศษนิดหน่อยนะคะ ค่าใช้จ่ายที่กรมที่ดินผู้ขายออกให้หมดนะคะ หน้ากว้างก็พอเหมาะพอเจาะอยู่นะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 43 เมตร ลึกอยู่ที่ 238 ส่วนด้านลึกนั้นก็จะเป็นติดคลองศีรษะกระบือ สามารถทำร้านอาหารทำบ้านสวนได้อีกนะคะทำหอพักนักศึกษาสำหรับนักศึกษามศวก็ได้อีกนะคะ แปลงนี้สนใจที่ดินแปลงนี้ทักติ๋มมาค่ะ 0841320179 ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงเลยนะคะ สวัสดีค่ะ